ก็สวัสดีนะครับทุกคนผม Puppuppuan นะครับ อยู่กับเกม Slamdunk นะครับ วันนี้นะครับจะมี gameplay รีวิวฟุคุดะอันต้านะครับปลุกเก้านะครับ ซึ่งผมแบบว่าเพิ่งทำมาได้เมื่อไม่นานมานี้นะครับ
勝負してやるよ。
ก็มามาดูคุณสมบัติแล้วกันนะครับ คุณสมบัติเนี่ยเอ่อผมจะสรุปย่อๆนะครับ ก็คือขั้นเอ่อเลเวลหนึ่งถึงสี่เนี่ยจะเพิ่มอัตราการเข้าเป้านะครับเอ่อชุดกลางชุดกลาง ชุดใกล้แล้วก็ dunk นะครับ มีอัตราการหลอกล่อด้วยนะครับอ่าส่วนเลเวลห้าถึงเก้าเนี่ยจะเป็นเอ่อเป็น speed แบบว่าช่วยเอ่อ speed การฟื้นฟูพลังงานนะครับ หรือแบบว่าไอ ulti มันน่ะจะมาไวขึ้นนะครับ แล้วก็เลเวลแปดเนี่ยเอ่อไอชุด alley-oop ด้าน step ด้านข้างเนี่ยถ้าทำสองครั้งเนี่ยในเกมนะครับ คือเราจะสามารถใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องแบบว่าไปกระแทกหรือ
勝負してやるよ。
เอ่อไปกระแทกฝั่งตรงข้ามแล้วรอรับบอลจากเพื่อนอะไรเงี้ยคือแบบรอรับบอลได้เลยนะครับ คือมันเป็นท่าเอ่อเนี่ยครับมันเป็นท่าเนี้ยครับเนี่ยคือเราจะไม่ต้องไปกระแทกเหมือนอย่างในตัวอย่างนะครับ คือเราสามารถรอรับบอลได้เลยนะครับ ก็เป็นเงื่อนไขที่ใช้ยากอยู่นะครับอ่าอาจจะไม่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นในคลิป
勝負してやるよ。
มันน่าจะไม่เห็นเลยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะใช้ยากนะครับ <coughs> โอเคมาดูเรื่องของ rune นะครับ rune ฟุคุดะครับ ผมจะใช้เป็น rune นี้เลยนะครับ ก็จะเป็นเอ่อชุดใกล้ สามสิบ rebound สิบ บล็อก สามสิบสาม พลัง สามสิบสาม นะครับ ชุดใกล้เข้าเป้า dunk ชนล้ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ พลังงานสะสม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเน้นไปที่พลังงานสะสมนะครับ ซึ่งเอ่อยิ่งพลังงานสะสมเยอะเนี่ย ulti ก็จะมาเร็วนะครับ มาไวขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการเอ่อชุดใกล้นะครับ เพราะว่าฟุคุดะเนี่ย เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะวิธีการเล่นของมันแบบว่าที่ดีที่สุดก็คือไปหยอดหน้าแป้นอะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็กด ulti เพื่อแบบว่าถ้าฝั่งตรงข้ามตบมันก็จะกระแทก แล้วก็ว่าไงเดียมันเป็นท่าที่ค่อนข้างที่จะตบยากอะครับ
勝負。
เหมือนเป็นท่าเขาเรียกว่าอะไร signature ของมันนะครับ ก็คือท่านี้นะครับ นี่เลยท่านี้นะครับ signature เลยนะครับ อ่า ส่วนใหญ่ผมจะเล่นเนี่ยฟุคุดะจะเล่นประมาณนี้เลย ถ้าแบบเอาไป dunk แล้วก็มาหยอดอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค
勝負。
ส่วนเรื่องของแผนนะครับ แผนเนี่ยฟุคุดะผมจะใช้สองแผนนะครับ ก็คือตบในนะครับ ตบในกับตบนอกนะครับ ก็จะดูที่ comp ฝั่งตรงข้ามนะครับ ว่าแบบว่าเอ่อมีตัว dunk เยอะไหม หรือว่ามีแต่ตัวชูตนะครับ ก็จะเลือกตาเลือกใช้ตามสถานการณ์ comp ที่เราเจอนะครับ อ่า โอเค ก็ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมคลิป gameplay กันเลยครับ ไป
ตกตรงนู้นอีก
โอ้โหเกี่ยวไม่ได้กับเพอเพอ
โปโป้โปโป้โปโป้
เกี่ยวปะเนี่ย อืม
โปโป้โปโป้ไอ้ปะโปโป้
มันทำให้ดังไม่ลงด้วยเหรอ ไม่ได้แค่ชูดไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ กูจะรู้ไหมล่ะ กูอยู่กับมึงเนี่ย
ก็เห็นพี่เล่นบ่อยนึกว่าพี่อ่าน
เอาไอ้ตัดกดประกบไม่ติด
ไอ้เหี้ยให้เพื่อนมาไอ้นี่ดีไหมเนี่ยจะได้รีได้ด้วย
เอ้า
อืม
ไม่ต้องหรอกกูหลอนอยู่
อืมแล้วใครจะตบไปเพอร์เพล
เออประกบได้ละประกบได้ละ
ยิงไม่ได้ด้วย
ลองดูดิ ไม่ลองเลย
เอ้า
เอ้า
โอ้นิ้วใหญ่อีกแล้ว
ไอ้แค่ปุ่มแม่งอยู่ตรงนี้ปุ่มแม่งอยู่ข้างๆ
ไหนลองลองลอง เพอร์เพล เพอร์เพล
ไม่แม่นเลย ลงแล้วมั้งเนี่ย
อุ้ยไม่ถึง
ลงเอ้ยไม่ลงอีกเหรอ
เอ้ากูน่าลงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เอ้า
โอ้ยลง
ลง ดังไปปั๊บ อืม
ลองอีกลูกลองอีกลูก
ง่ายสุด
Purple
เอา
อะลงแสดงว่าไม่เกี่ยว เฮ้ยแสดงว่าพรไม่เต็มแน่เลย โอ้ย
นั่น
หมุนแล้วดัง
กดผิดอีกแล้ว แต่บอกได้เหมือนเดิมครับปุ่มเดียวกันเนาะงงเหมือนกัน
โอ้
ปุ่มเดียวกันแต่ตอบตอบได้แต่
โอ้ยสวยสวยโอ้
เออ โอเค สแต็กมันหมดทุกอย่างแล้ว
อืม เฮ้ยเฮ้ยมีคนจ้วงมีคนจ้วง <laughs>
ปั๊บชุดปั๊บไอ้นี่นี่ส่งมาส่งมาส่งมา
นี่ไงทำไมน้องๆ
ถือว่าแล้วมันกดรัวๆไอ้สัตว์
ทำไมน้องๆมันไอ้นี่ตบมั่วๆแล้วโดนตลอดเลย
ไม่มันกดมันกดรัวๆเว้ย
ใช่ใช่ใช่แต่หมายถึงว่าชอบโดนน้องๆตบตลอดเลย
เออ
แต่พอเป็น อีกคนนึงอะ ไม่ค่อยโดนเนาะ
มาดิสัตว์ พังแป้นพัง
อื
เออเออ
มสักทีเหอะ
เฮ้ย
อ๋อคนไทยแน่นอน
เดาไม่ถูกมันจะไปไหน
คนไทยแน่นอนครับ อืม
อืม
ไม่ได้เล่นเลเลยเนี่ยกดมาทุกตาเลยเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> กดอันติตลอดเลยแต่ไม่ได้เลเลยเนี่ย อ
เออเออื เออเออเออ
มอ้าว มันมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
อืม
หลบ หลบ
หลบ
หลบโอ้โห
หลบหลบอะไรวะนี่ หนึ่งนี่ตบมันไม่ได้
<laughs> รีวิวอะไรได้มั่งเนี่ยถ้างั้นอะ
อืม
อืม หนังมันเลย
รีวิว รีวิวตัวไต่แรง
เออรีวิวตัวแต่แรงครับ วิธีเล่นง่ายๆสำหรับ คนที่อยากขึ้นแรง โอ้ยเร็วไปไหมเนี่ย
เร็วไปเยอะเลย
โอ้ยดูดีมีคนโยนครับ
วิ่งมันแซบเนาะก็เลยครับ
กิน เค เอฟ ซี ตอนเนี้ยนะ
โอ้ย อืม ดูบอลไง
เอ้ยพอไม่กดมันตบโดน ตึ๊ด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 
มันหลุดแน่เลย ไม่ลงครับ
นี่ไง เฮ้ยฟูจิ อะไรวะน่า โอ้ยเฟียว
เมนทำแต้มเนาะไม่ทำแต้มค่อยหนักเท่าไหร่ เว้ยเว้ยเว้ย
อะไร ไม่ตรงไง
เออ
อืมผู้ด่าก็ตบได้นะครับ อุ้ย
เอ้า
เอา
งง
แล้วยิงเลย
งงก็ไม่ได้โดดเตะ
เอ้ย เอ้ย อะตืบ
เอ้ยไปซื้อที่ไหน
โอ้แต่มันอันติมันไม่นี่มาแบบว่าทะลุหลอดอะ เอา
อุ้ย
โอ้ยฟูจิรีสองแล้ว
เออ เฮ้ย
ไม่ทันครับ
กดผิดอีกแล้วกดผิดกดผิด
แต่เมื่อกี้ก็จะโดดอยู่แล้วนี่
ใช่
เออผมก็ต้องผมอยู่ดีอะ
จุดต้องออกมาใกล้หน่อยปรับเป็นตัวเลย
โอ้ย อุ้ยตัวนี้ตบเป็นว่ะ อืม
เอ้า
อุ้ยโอ้โหยคม
อุ้ยโอ้โห
คมแบบไม่นึกงมเลย ไม่ลง
ไอ้จุดไม่มีหมาปีกเหรอ
อย่าง โอ้ยไม่โดน โอ้ย อุ้ย เฟี้ยวจังอะครับ
เอาหมดครับโมบายโมบายโคโมบาย
โอ้ยกระแทก เอ
อุ้ยโอเค
อ
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่โอ้โห
อ่ะ ลูกไม่ตบลง สรุปนี่มาโชว์ฟุกุดะหรือว่ามาโชว์ฟูจิตบวะเนี่ย อะจึก
อุ้ยแล้วกูวนมาใต้แป้นพอดีไอ้เหี้ย
อุ้ยนี่ไงหลบแบบคม บุญแล้วยิง
ไม่ลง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 
โอ้ย ไอ้จึกโอ้ย เหนื่อยจังวะ <laughs> เยอะ คือถ้าเป็นนักบาสในชีวิตจริงคือเหนื่อยอะแบบรีไม่ได้แล้วแบบต้องวิ่งไปนี่
ลงละ เคฟซีมันอร่อยว่ะ
รู้เลยครับหิวเป็นเหมือนกันเนาะ
สวย
คุยลงแล้ว
ลง
โอ้โหก็ยังเฟี้ยวอีก เฟี้ยวเหรอเฟี้ยวเหรอโอเคเฟี้ยว
อืมอืม อื
อืมเฟี้ยวเฟี้ยว
มมีแตกมีแตก
เฟี้ยวอีกทีดิอืม เฟี้ยวดิอืม
อืมอืม
อืม
มีแตกมีแตก
อุ๊ยล้ม
ผมมีอีกแล้วเหรอมันสามรอบแล้วนะมันสี่แล้วนี่ใช่ปะ
เออ สองสองลูกสองสองเอง
อุ้ยเอ้าไม่สูด
อาจึก
ไม่ลง
โอ้ย
อืม
หน้าขมำเลยฮะ นี่ไงดึงตัวประกบ โอ้โห
โซเล่
คือถึงแม้เมื่อกี้จะสองก็ไม่โดนอยู่ดีอ่ะ อุ๊ย
มึงใครเนี่ย
เฟี้ยวเฟี้ยว เอ้ยโอ้โหจบเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป gameplay รีวิวฟุคุดะอันต้าปลุกเก้านะครับ ก็ จากที่ผมลองเล่นมานะครับ
勝負してやる。
คือเอ่อเรื่องของการหยอดหยอดเนี่ยไอ้ลูกหยอดของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นเลยนะครับ เอ่อ แล้วก็เรื่องของเอ่อ speed การฟื้นฟูพลังงานนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมาเร็วเลยนะครับ แบบแทบจะไม่ขาดในการแบบว่า อะไร ulti มันแทบจะไม่ขาดในการที่แบบเราจะใช้งานเลยนะครับ แบบมาตลอดแบบได้เล่นทุก play อะไรเงี้ย ulti นะครับ มีให้ใช้ทุก play นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับ ดีเลยแหละเออปลุกเก้าของฟูดะอันต้านะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังเอ่ อกำลังคิดอยากจะทำนะครับ ใครที่เป็นเมนตัวนี้นะครับ แล้วอยากจะทำปลุกพลัง ผมมองว่าก็ คุ้มอยู่นะครับ สามารถทำได้เลย มีมันเห็นผลนะครับ มันเห็นผลอยู่ ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจที่จะปลุกพลังนะครับ ของฟุคุดะ อันต้านะครับ อ่า
勝負してやるよ。
<coughs> โอเค ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือชอบมากๆก็กดแชร์ให้ด้วยเลยนะครับ จะเป็นพระคุณ เป็นพระคุณนะครับ เป็นแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นปลุกพลังตัวไหน หรือว่าเป็นรีวิวตัวละครไหนนะครับ ก็ติดตามไว้นะครับ อ่า หรือแบบคอมเมนต์ไว้เลยว่าอยากดูปลุกพลังตัวไหนนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ดูนะครับ อ่า ผมก็ค่อนข้างที่จะปลุกมาหลายตัวแล้ว อยากดูตัวไหนก็บอกได้เลยนะครับ ถ้ามี ถ้าแบบทำไว้แล้วอะไรอย่างนี้จะ เอามารีวิวให้ชมกันนะครับ โอเค ก็สำหรับวันคลิปวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ